ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสเพปเตนทิตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตนทิโตไมหังโอโทธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปเตนทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหทเยเมอนุรุตโธสาเรโพโธจะทาคิเนโกนัญโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามาโสตะเกเกสารเตเปนทิภาคาสเมงสุริโยวปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนัน